สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับ ในการแก้ไขนะครับเจ้าตัวลำโพงตรงรุ่นนะครับตัวนี้เป็นลำโพงตรงรุ่นนะครับเป็นเจ้าตัว SubWoofer นะครับซึ่งตำแหน่งในการติดตั้งก็อยู่ที่ใต้แดชบอร์ดนะครับนี่คือตำแหน่งในการติดตั้ง นะครับอันนี้ก็เป็นลำโพงตรงรุ่นนะครับที่เพื่อนสมาชิก ได้ทำการติดตั้งมาแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำการแก้ไขนะครับ นะครับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัว sub ตรงซึ่งมีไซส์ขนาดแปดนิ้วตัวนี้นะฮะ นะครับเรามาดูโครงสร้างกันนะครับนี่คือเป็นลำโพงนะครับที่เพื่อนสมาชิกได้ทำการเปลี่ยนออกมานะฮะ ครับสิ่งแรกที่จะทำนะครับหนึ่งเดี๋ยวเราจะใช้เจ้าตัวลำโพงนี้ลำโพงเดิมนะครับสิ่งที่เราทำการนะครับแก้ไขนะครับเรามาดูนะครับนี่คือตำแหน่งนะครับเห็นไหมตำแหน่งที่เราทำการติดตั้งเจ้าตัว SubWoofer นะครับ นะครับโดยใช้โครงสร้างของเจ้าตัว body รถนะครับเป็นตัวตู้ให้เจ้าตัว SubWoofer ทำงานนะครับเนื่องจากโครงสร้างเนี่ยนะครับมันเป็นโลหะ เพราะฉะนั้นนะครับเวลาเจ้าตัว SubWoofer ตัวนี้ทำงานปุ๊บเนี่ยมันจะมีค่าแล้วเรียกค่า reflection ก็คือการสะท้อนตรงนี้นะฮะ ครับอย่าลืมนะครับเป้าหมายเรานะครับเราต้องการได้ คุณภาพเสียงที่มาจากเจ้าตัวลำโพง sub ตัวนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเดี๋ยวเราทำการติดตั้งเจ้าตัววัสดุซับเสียงเข้าไปนะครับเพื่อเป็นการ ลดค่า reflection นะครับแล้วก็ทำการติดตั้งเจ้าตัว sub ตัวนี้เข้าไปเหมือนเดิม และนอกจากนั้นซึ่งเป็นประเด็นสำคัญนะครับเรามาดูโครงสร้างของเจ้าตัว SubWoofer ตัวนี้นะครับที่เพื่อนสมาชิกได้ทำการเปลี่ยนมาแล้วนะครับเวลาเราทำการประกอบเข้าไปนะครับมันจะเกิดค่า leak นะครับค่า leak คืออะไรครับก็คือการรั่วไหล ค่า leak มาจากสาเหตุอะไรครับนะครับตัวนี้นะครับส่วนมากจะมองข้ามเรามาดูทางด้านหลังกันนะเห็นไหมครับ เวลาเราประกบตัวนี้เข้าไปตามยึดสกรูตรงนั้นนะฮะนะฮะตัวนี้ก็จะมีจุดยึดอยู่นะนะฮะหนึ่งสองสามนะครับก็ยึดเข้าไปหนึ่งสองแล้วก็สามพอยึดปุ๊บเห็นไหมครับมันจะเกิดค่า leak ช่วงนี้ฮะก็คือการรั่วไหลนะครับมันก็จะมีผลเรื่องของความต่างเฟสเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์เดี๋ยวจะทำการแก้ไขโดยการติดตั้งเจ้าตัววัสดุซับเสียงเข้าไปนะครับเพื่อเป็นการลดค่า leak แล้วก็ทำการประกอบเข้าไปนะครับเดี๋ยวขั้นตอนนะครับแล้วก็เทคนิคนะครับในการแก้ไขตัวตู้ตัวนี้นะครับโดยการ modify โดยการติดตั้งเจ้าตัววัสดุซับเสียงเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิค นะครับในการแก้ไขแล้วก็ modify นะครับ เจ้าตัวตู้ซับนะครับในรถ Mercedes-Benz ในกรณีที่เพื่อนสมาชิกนะครับได้ทำการเปลี่ยนเจ้าตัว ลำโพง sub ตรงรุ่นมานะครับ ก็ประสบปัญหาครับวันนี้ทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ เราก็ทำการ modify เจ้าตัวตู้ sub เนี่ยนะครับเห็นไหม นะครับโดยการติดตั้งเจ้าตัววัสดุซับเสียงเข้าไปนะครับด้วยกันทั้งหมด สอง ชั้นนะครับ เพื่อเป็นการลดค่านะครับ reflection เห็นนะครับนี่คือขั้นตอนนะครับในการ modify เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ เรามาดูในส่วนของเจ้าตัวลำโพง sub ครับที่เพื่อนสมาชิกได้ทำการเปลี่ยนมานะฮะ เราก็ได้ทำการนะครับติดตั้งนะครับเจ้าตัว Extra Link เข้าไปนะครับ เพื่อลดค่า leak ก็คือการรั่วไหลนะครับเวลาประกอบไปปุ๊บนะครับ มันจะมีนะครับเรื่องของการรั่วไหลค่า leak ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับเราก็ได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้าไปนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการประกอบเข้าไป